สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าววุฒิจะพาพี่น้องมาเฮ็ดก้อยหนังวัวครับพี่น้อง คิดอยากก้อยแซ่บๆครับพี่น้อง เฮ็ดเมนูกับแกล้มก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งวัตถุดิบนำกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็หนังวัวนะครับ เอาไปต้มนะครับ ให้มันเปื่อยๆนุ่มๆครับพี่น้องนี่นะครับ อ่อนขนาดครับพี่น้องนะครับ แล้วผักก็สิใส่ก็มีผักหอมบัว ผักชีไทย ผักชีฝรั่งนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นหอมแดงครับ บ่าววุฒิก็ได้หั่นไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นพริกสดครับพี่น้อง เพิ่มความเผ็ดจักหน่อย อันนี้ก็บักนาวครับพี่น้อง อันดับแรกเราก็เอาหนังเราไปหั่นครับพี่น้อง ไอ้ตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับเด้อ นี่ก็เราก็หั่นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หั่นจนเบิดนั่นล่ะครับ นี่ครับ ก็ได้มาเป็นแบบนี้นะครับเด้อ นะครับ มื้อนี้เราก็ไปก้อยกันเลยครับ มื้อนี้เราก็เอาหนังเราลงหม้อเลยครับ นี่ครับ มื้อนี้เราก็มาปรุงรสครับพี่น้อง บัดนี้ อันดับแรกเราก็ใส่พริกขั่วลงไปครับพี่น้อง อันนี้ความเผ็ดก็ตามใจชอบเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วครับ หอมๆพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นผงนัวครับพี่น้อง ใส่หลายก็แซ่บหลายนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำปลาครับ ใส่ช้อนหนึ่งไปก่อนครับพี่น้อง ถ้ามันบ่พอเราก็มาเติมอีกครับ อันนี้ก็มะนาวครับ อันนี้ก็ใส่ไปก่อนจักสองเปียงครับพี่น้องนะครับ ถ้ามันเราบ่พอเราก็มาเพิ่มอีกคือกันครับพี่น้อง การปรุงก็แล้วแต่รสชาติ เรามักแบบใดเราก็ปรุงเอาครับพี่น้อง อันนี้เราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับพี่น้อง นี่ครับ โคเลโคเลไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่นะครับ หอมขนาดครับพี่น้อง มื้อนี้หอมพวกข้าวคั่วที่เราใส่เข้าไปครับพี่น้อง ชิมเบิ่งรสชาติครับบัดนี้ รสชาติก็มันจางๆครับพี่น้อง นี่ครับ การเฮ็ดก็เป็นจั่งซี้แหละครับ มันบ่พอหยังเราค่อยมาเติมอีกครับ เติมน้ำปลาอีกจักหน่อยครับพี่น้อง คนอีกจักรอบครับพี่น้องบัดนี้ คนคลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ ใจเย็นๆครับ เฮ็ดแนวกับข้าวกับน้ำครับพี่น้อง มันจะได้แซ่บๆครับพี่น้อง อันนี้ก็รสชาติก็พอดีแล้วพี่น้อง ก็สิใส่หอมเฮาลงไปครับพี่น้อง ที่เฮาหั่นไว้นะครับ โอ้ย เป็นตากินขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับพี่น้อง บัดนี้ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด เห็นบ่พี่น้อง หนังนุ่มๆเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดใส่แกงผักขี้เหล็กก็แซ่บ อันนี้กินหนังเพียวๆเลยพี่น้อง เอาซิมเบิ่งอีกรอบครับบัดนี้ โอ้ย ซิมแล้วซิมอีกอยู่พี่น้องเอ้ย บ่อันพอดีจักเทื่อนะครับ เอ้ย ขาดเปรี้ยวจักหน่อยครับพี่น้อง ยังบ่แล้วใจ เอาเติมบักนาวอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ย เฮ็ดกับข้าวอิหยังบ่พอดีจักเทื่อนะพี่น้อง เอาคนอีกรอบครับบัดนี้ เอาซิมแล้วซิมอีกจนสิอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าวอิหยังนะครับ เอาเรียบร้อยครับบัดนี้ โอ้ เป็นที่พอใจแล้วพี่น้อง สิตักใส่จานให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง สีสันน่ากินบ่ครับพี่น้อง แซ่บอีหลีเลยครับนี่ เมนูนี้ นี่ครับ น่ากินน่ารับประทานแม่นบ่ครับนี่ อยากให้พี่น้องได้มากินนำกันเด้อครับเด้อเนาะ นี่ครับ มาเด้อครับ บัดทีนี้ มากินนำกันกับบ่าววุฒิเด้อครับเด้อ นะครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้อง แต่แซ่บขนาด แซ่บอีหลีครับพี่น้อง ข้าวเหนียวตามลงไปครับพี่น้อง เฮ็ดลองเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง จะได้แซ่บๆนำกันกับบ่าววุฒินะครับ ถ้าเบิ่งแล้วถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววุฒินำแหน่เด้อครับพี่น้อง แล้วก็บ่าววุฒิก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าววุฒิก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ